สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้อยู่ในตรีม ไฟส่องหน้านะคะ วันนี้เราก็มารอนะคะ เจ้าสมบูรณ์พัฒนามาลงนาตัวเองนะคะ แปลงสุดท้ายนะคะ ทุกคน6ไร่สุดท้ายนะคะ คือเราอาบน้ำกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เตรียมที่นอนค่ะ ก็คือ มารอตอนนี้ รถมาแล้วนะคะ มานั่งรอประมาณ30นาทีแล้วนะคะ คือนั่งผู้เดียวเนาะ อยู่ให้หน้าไม่เอาพี่น้อง <laughs> ผู้อื่นเขาก็สิย่านผีแล้วล่ะค่ะ ผู้ขานี่กะ ชิวๆนะคะ ข้างหลังมาแล้วมากันแล้วนะคะ มากันแล้วเดี๋ยวเราไปดูดีกว่า พ่อมาแล้วนะคะ แล้วก็เสียนกก็ขับรถมาแล้วนะคะ ไปวันนี้เราก็จะมาเก็บตกเหมือนเดิมนะคะ ส่วนมากเราจะเกี่ยวของตัวเองตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่า ตอนกลางวันเนี่ยคือเราลงคิวให้ลูกค้าหมดแล้วนะคะ เราก็เลยต้องมาเกี่ยวของตัวเองตอนกลางคืนนะคะ และก็เราก็เอาไปขายพรุ่งนี้เช้านะคะ ทุกคนนี่ตอนนี้สาวนุ่นก็เอาข้าวนะคะ ไปเทให้กับลูกค้านะคะ ทุกคนดู กล้องนี้คอยสิบอกเลยว่าสัตว์อีหลีสัตว์จนเห็ดแบบ กะเกอะซิวลูกขุมขนนี่เห็นหมดเลยนะคะ คือไม่หลอกตากรรมการเลยนะคะ อ่ะไม่พูดมากความเพรื่อนะคะ ทุกคนแล้วเราจะพาไปดูเจ้า สมบูรณ์พัฒนาเจ้ายักษ์เขียวของเรานะคะมันลงนาแปลงสุดท้าย6ไร่นะคะ ไปค่ะ ไหนล่ะรถนู่นรถอยู่นู่นนะคะ เดี๋ยวขอใส่แบตก่อนแป๊บนึง อุปกรณ์เราก็มีแบตนะคะเราต้องเอากุญแจรถออกนะคะ เก็บไว้ในกระเป๋าแล้วก็มีผ้าคลุมหน้า ผ้าปิดหน้านะคะ แล้วก็ถุงมือเคียวเกี่ยวข้าวนะคะ ส่วนไอ้ข้างล่างเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรค่ะไอ้รวงข้าวเนี่ย แต่เราก็ต้องมาแซนตายายนะคะ ก็คือเซ่นไหว้ก่อนลงเกี่ยวข้าวนะคะ ทุกนานะคะเราต้องทำแบบนี้นะคะ เพราะว่า แต่ละที่ก็จะมีเจ้าของนานะคะ แล้วก็มีพี่ให้พี่หน้านะคะ บอกปกปักรักษา อันให้ เฮ็ด อิหยังก็ให้ปลอดภัยนะคะ อ้าวผู้บ่าวเกี่ยวอยู่ไหนนี่
นี่เกี่ยวของพ่อนี่แหละครับ
บอกโอ้แข่งกันสั้น
โอ้สีแล้วแล้ว
โอ้
เอา70มาลง
เอา70มาลง
ครับ
ผู้บ่าวบ่โสดไหม
<laughs>
ผู้บ่าวบ่โสดแนวนี้เขาบ่เอิ้นผู้บ่าว้
โอ ยเนาะ <laughs> มากันได้
มาหาพ่อบ่
ครับมาดูพ่อ
มาดูเจ้าของขับอุ้มเหรอ
ครับจังครับอุ๊บ แหมตามถ่ายคลิปไม่ขาดเลยนะ
เอาเราก็ต้องหาเงินไง มันได้เงินเด้
ครับได้ดีไหม
ก็แล้วแต่คนดูอ่ะ
ถ้าคุณดูยอดเท่าไหร่ ได้เท่าไหร่
หัวถ้าคนดูเป็นแสนมันก็ได้ตังค์เยอะเลยเนาะ
อ๋อก็ลองพูดมาดูเนาะ
<laughs> นั่นแหละ พอได้กับเขาอยู่ค่ะกับเขาอยู่นู่นลงแล้ว เมื่อกี้เอาต้นยูคา
เอาถ้าคันเป็นแสนคนในใดเท่าไหร่
มันต้องถ้ายอดเป็นแสนน่ะ มันก็ได้เหรียญเยอะ นั่นแหละ
อ๋อก็ถามให้เนาะเจมแม่อันนี้นะ
เอาแล้วพี่ก็ไม่รู้พี่จะบอกยังไงเนาะ
<laughs> สมมติ100,000คนอ่ะ1 เหรียญได้31 บาท ก็ดีโอ้
มาแล้วค่ะ
โอ้
เดี๋ยว
สบายใจเลยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุด เดี๋ยวเซนตายายก่อน
อ๋ออยู่ยังไงทำงานเนาะ
เส้นตายายเสร็จแล้วนะคะนี่ก็จะประกอบตู้ ส่วนนี้ก็หลาน ไส้นะคะ ประกอบตู้นะคะ น้องก็มาเกี่ยวข้าวเหมือนกันค่ะนาติดกันเลยแปลงติดกัน นะคะ เดี๋ยวเอาเกี่ยวข้าวก่อน พ่อมาแล้ว อ้าวก๊อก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  ก๊อกก๊อก
มา
ก๊อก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  อ้าวเย็บเย็บพี่น้องเย็บ
เส้นไปเส้นไป
เสร็จแล้ว
ถอยรอนะ
ใส่เกียว โอ้ยเมาแล้วไม่กิน เมาแล้ว
เป้าใส่
เกียวอยู่ใส แปลเกียวมาเก็บเขา
ไปรอก่อนดิ
แปลเกียวมาเลย ไม่ใช่พ่อนะเมื่อกี้ เขาคุยอะไรกัน
อ้าวเปิดในลงก่อนไม่รู้
<laughs> ให้เดี๋ยวหนูมันตื่น แล้วหนูมันวิ่งหนีก่อน น้องสร้างหลานสร้างไอ้บีบแต่ ก็กระบีบแต่ อยากจะบอกว่าฝุ่นรถใหญ่นี่ เข้าใกล้ไม่ได้นะทุกคน ฝุ่นหลายแห่ง ไปแล้วแล้ว อยากได้ไหม เอาไหม
สบายเลยดันเข้าล้มสบายเลย
ฮะ
ดันเข้าล้มสบายเลย
ดันเข้ารถสบายดิไอ้ข้าวเนี่ยมันเก็บไม่หมดเนี่ย เอาไหมสักคันหนึ่ง ไม่เบี้ยแพงดอก
เดี๋ยว
2 ล้าน
ต้องยืมตังค์พี่นกก่อนออกก่อน
โอ้ <laughs> ระดับเท่าแก่ไม่ยืมตังค์คนอันนี้บ่
เอาให้เสร็จเลยบอกคืนนี้นี่
เอาให้เสร็จเลย เสร็จแล้วก็ เสร็จพี่เหลือแปลงนี่แปลงสุดท้าย ของเจ้าของเหลือกี่แปลง
โอ้ยลงนู่นยัง โอ้
ไม่เหลือกี่นา แล้วนาไหนที่ไหนบ้าง
จากนี่ยาวสุดนู่นเลยครับ
หมายถึงว่าไม่ใช่นายยังหา
ครับ
นาติดบ้านนาบ้านถนนชัยเกี่ยวยัง เกี่ยวเสร็จแล้ว
เกี่ยวเสร็จหมดแล้วลงมานี่เกี่ยว
แถวเลาะบ้านอะ
ครับ เกี่ยวเสร็จหมดแล้ว
ที่สระ เกี่ยวเสร็จไปแล้ว
สายเกี่ยวแล้ว
เอาก็แปลงสุดท้ายเหมือนกันดิ
ครับใช่เนี่ยเกี่ยวสุดท้ายเนี่ย
แปลงสุดท้ายเหมือนกัน อย่า ยังคือว่าปิดไฟรถขั้นนั้น คือเปิดไฟทิ้งไว้แนวนั้น
เห็นนกลงดันแต่ดึกเลย <laughs>
โอ
กะยันวางเลย้มั้งเนี่ย
ย วันนั้นเกี่ยวถึงตี 3อ่ะเองคิดดูดิ มาถึงบ้าน
จะได้วันกี่ไร่
นะ
ได้วันกี่ไร่ครับ
ไม่รู้พี่ไม่รู้ว่าได้กี่วันละกี่ไร่แต่รู้ว่าวันนั้นน่ะ วันที่น่ะวันนั้นน่ะรถติดใช่ไหม วันนั้นรถติด เสร็จปุ๊บ ไปลงเจ้าเดียวกันกับ คุยที่เดียวกัน2 คันใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนเจ้าใหม่กำขึ้นรถไปถึงนา ลงเทรลเลอร์เสร็จปุ๊บ ติ้นตะขาบไอ้สลัก หลุด
หลักรุด อ๋อแล้วใส่ไง
ก็ขนเครื่องมือจากบ้านนี่ไปใส่ที่นามันเดินไม่ได้หนู
ไม่ยากบ่
เอาก็เคาะเลยแล้วใส่ไอ้แก๊สลนไฟลน ให้มันร้อนๆแล้วเคาะใส่พากันเคาะใส่เสร็จ
สลักหลุด
สลักหลุด ยังไม่พอสลักหลุดเสร็จ อ้าว วันนั้นมันลม เจ้าของนาเขาก็เกี่ยวให้เสร็จไปมาถึงแล้วก็เกี่ยวเสร็จจะถึงตี 3มาถึงบ้านตี 4ตื่น6 โมง
<laughs> ลงต่อ
ลงต่อเลยทีนี้ <laughs>
ธรรมดาไหนเสียนกนี่ โอ้
มันเสียเวลาไอ้นานั่นแหละนารถติดวันนั้นที่เอารถ70ไปลากอ่ะ มันนาลอกเขาไม่บอกว่านาลอก
ติดเสร็จลากรูดอีก
พอเราขึ้นจากนาเสร็จเขาบอกว่านาลอกเนาะ
อ๋อ
มันเสียตรงนี้แหละ
วันนั้นติดกี่คันตรงที่เดียวกัน
ติดคันเดียว
คันเดียวแค่นั้น
ติด
จาก70ก็ติด
70ยังไม่ดึงเลยติดแล้วอ่ะ
โอ้
แล้วอาทิตย์เนก
ทีมงาน 70ดีกรีแล้ววันนั้นมา
ไอทิตย์เนกก็ออกมาปุ๊บมันติดฟางไปยัดเยอะแล้วยัดไอ้ตรง มันเข้าไปไอ้ตรงแท็กไอ้มันก็หมุนไม่ได้มันก็ติด ต้องเอามาดึงกันอีก คือนานั้นเป็นนาลอกพูดง่ายๆเดินตรงไหนมันก็ดินมันก็อันนี้หมดแล้วอ่ะ
กี่ไร่นี่
มันก็เท่ากันพี่โอพี่น้อยกว่าเองอยู่6 ไร่
โอ้
เองเท่าไหร่วะ 10
กี่ทุ่มนี่เกม10มั้ง
แหละของตัวเองอ่ะเยอะกว่า ของพ่อเช้าก็5 ไร่กว่าๆนี่แหละไม่ถึง6หรอก เพราะว่าเนื้อที่มันไปนู่นไอ้ต้นไอ้นั้นหมดแล้ว
รุ่นหนึ่งนี่กี่ตันเนี่ย
2 ตันเหรอ2 ตันกว่า ถ้าจำไม่ผิดนะ
ลงบ่อยไหมปีนี้
6 หลุมแล้ว5 หลุม6 หลุมแล้ว
ก็บ่อยอยู่นะถือว่าบ่อยนะถ้าหลุม5หลุมนี่
5 หลุมแล้ว ปีนี้บ้านเราฝนดีด้วย
ครับ ถือว่าบ่อยเลย
ถือว่าบ่อยดิ
ถ้า105นี่ไม่ค่อยจมเท่าไหร่
105นี่สู้ตายเลยต้นไม้ต้นอะไร
ครับ ลุยได้หมดถ้าอย่างนี้ลุยยาก
เอา ใช่ ใช่ แบบนี้มันใหญ่สำหรับพี่นะความคิดของพี่นะ
ครับ มันต้องเอาลงบุรีรัมย์นู่น
ไอ้พวกนี้มันต้องอยู่กับนาแปลงใหญ่ๆต้นไม้ไม่มี
ครับนั่นแหละ
มันถึงจะไปได้อันนี้มันมาเล่นบ้านเรามัน นาเล็กต้นไม้มันเยอะ
ครับ
ข้าวล่มข้าวล่ม เกี่ยวจากข้างล่างมานะ
ครับ
รถน่ะเกี่ยวจากข้างล่างขึ้นมาบ่
น่าจะอย่างนั้นแหละครับ คน
แปลงแรก ล่มมีแต่เขาล่มไม่น้อง เดี๋ยวไปเก็บตกข้าวก่อนนะคะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องสาวโบสายลุย <laughs> ต้นไม้ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ